ครับผมสวัสดีครับบ่าวปองก็จะมาแนะนำเมนูแซ่บๆครับ เมนูนี้ครับก็คือเมนูช็อกเกอร์บ่าวปองก็ได้ไปเซาะมาครับ เป็นๆเลย น้ำสะเดนนะครับ ปลาช็อกเกอร์เป็นๆเลยปลาเทศบาลเป็นๆเลยตัวใหญ่ๆเลย ครับ โอ้ น้ำสะเด็นเลยครับ ประมาณเจ็ดตัววันนี้บ่าวปองก็จะมารังสรรค์เมนูเด็ดเลยครับ วันนี้เมนูวันนี้ก็คือเมนูช็อกเกอร์ ลวกจิ้ม ตัวใหญ่มากเลยครับผมมาดูครับ เป็นปลาที่ว่าหากินยากครับจับยากเลย ถ้าอยู่ในน้ำนี่มันต้องกลัวว่าจับได้ครับจับยากครับตัวใหญ่ขนาดเลยครับ เนื้อปลาชักเกอร์ เนื้อปลาชักเกอร์ครับ สดมากเลยครับ เปิดตัวเครื่องดื่มครับให้ปลาที่ไร้ค่าตัวนี้ครับให้เป็นปลาที่ดูดีครับผมปองก็จะโชว์เครื่องดื่มครับที่จะกินกับปลาครับเปิดตัวเครื่องดื่มครับวันนี้ปองได้ยกระดับปลาชักเกอร์ครับทุกคนที่ จับได้นะครับจับได้ปุ๊บก็โยนขึ้นบกแล้วก็ปล่อยมันตุยเองนะ <laughs> เดี๋ยวปองจะเปิดเครื่องดื่มมาเด้อ วันนี้เรามากินเครื่องดื่มครับกับปลาชักเกอร์ครับ ปลาชักเกอร์เป็นปลาที่ทุกคนไม่เห็นคุณค่าเลย วันนี้ป๋องก็จะให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าครับของปลาชักเกอร์ครับวันนี้ป๋องจะมาชิมปลาชักเกอร์ครับลวกจิ้มครับผมเปิดต่อมรับรสกันครับป๋องก็จะเปิดต่อมรับรสกันครับ สดชื่นครับปลาป๋องเปิดต่อมรับรสเรียบร้อยครับเดี๋ยวป๋องก็จะ ชิมเลยนะปลาชักเกอร์ครับสีสันความน่ากินมันเป็นแบบใดครับน้ำจิ้มใส่เลยครับผมนี่ครับ ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดครับไปดูน้ำจิ้มไปก่อนครับนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวๆเลยเนาะเอามาใส่เลยครับนี่ครับ น้ำจิ้มมาราดบนนี้เนาะนี่ครับอืมให้ดูครับ นี่ครับน่ากินใช่ไหมด้านะฮะให้ดูสีสันนะผมปลาชักเกอร์กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับดูดีขึ้นมาครับ ครับ บางคนนี่เห็นปลาชักเกอร์ก็ โยนขึ้นบกโยนขึ้นฝั่งครับ แล้วก็ไม่นำกลับบ้านครับนะไม่กินกันเลยครับแต่บ่าวป๋องจะกินให้ดูครับนี่ครับเมนูปลาชักเกอร์ครับเมนูสีสันเดี๋ยวก่อนครับผมน่ากินมากเลยครับ น่ากินใช่ไหมล่ะครับ กินกับ เครื่องดื่มนะ ครับรองท้องครับ นี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเลยนะครับเอาราดเลยว้าวซอสุดยอดเลยครับนี่ ดูครับราดเลยนี่ครับหนาๆเลยดูใกล้ๆก่อนเนาะ น่ากินมากเลยครับนะฮะ เนื้อปลาชักเกอร์นุ่มมาก มีความเด้งดึงๆครับ บ่าวปองก็ได้ไปเห็นช่อง YouTube ของพี่สาระตั้มครับ เขานำปลาชักเกอร์ไปทำเป็นเมนูสุดหรูครับ ก็คือเมนูโอมากาเสะครับ
ปลาซักเกอร์หรือที่บางคนชอบเรียกว่าปลาเทศบาล
ใช่
ทำเป็นโอมากาเสะเราเรียกกันปลาซักเกอร์เนื่องจากว่าเขามีปากที่มีสรีระในการดูดนะครับปลาที่ทำให้ประเทศล่มจมได้ ขนาดนั้นเลยแล้วก็เขาจะไปดูดลูกปลาแล้วก็ไข่ปลาของปลาท้องถิ่นที่ไม่รู้จะรับมือเขายังไงดังนั้นเนี่ยเป็นปลาที่ใครเอาไปเลี้ยงห้ามปล่อยเด็ดขาดนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยอยากเสนอเรียนวันนี้ว่าถ้าไหนๆเนี่ยเราไม่ควรปล่อยถ้าเจอในธรรมชาติเนี่ยกำจัดมันได้ยังไงบ้าง
อืม
กินมันแล้วกัน
เนื้อเขามีรสชาติคล้ายๆกับความเป็นปู
อ้าวก็ดีสิแบบว่าเป็นมีเนื้อเป็นปลาที่มีเนื้อเป็นเอกลักษณ์
บ่าวปองได้เห็นคลิปโอ้โหสุดยอดเลยครับบ่าวปองก็จะมานำเมนู ปลาชักเกอร์ เป็นปลาที่ทุกคนมองข้ามครับ วันนี้ปองจะมากินครับนะครับทำเมนูสุดหรูครับ ก็คือปลาชักเกอร์กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เครื่องดื่มครับผมนะครับ วันนี้บ่าวปองได้มายกระดับ เมนูครับ อืม สุดยอดบะเขือเทศแอนมะละกอครับ ก็ ครับให้ดูเนื้อปลาครับ ขาวขาวครับ ครับ นุ่ม ละลายในปากครับราดน้ำจิ้มลงไปครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับเนี่ยสีเขียวเลยราดไปเลย ครับอยู่ใกล้ๆครับผม ยั่วๆครับยั่วๆครับผม ครับ ตามด้วยเครื่องดื่มเนาะ เหมือนเดิม ครับ ครับ โรงท้องครับ เต็มปากเต็มคำสุดยอดจริงๆเลย น้ำจิ้มมีความเผ็ดครับ เผ็ดสุดยอดเผ็ดได้ใจเหมือนกัน ไปดูใกล้ๆนะนี่มันแน่นมากเลยครับเนาะ ละลายในปากครับ อืม มันต้องกินคำโตๆ เผ็ดแต่เผ็ดนะ อืมใส่นิดเดียวพอน้ำจิ้มอ่ะ เผ็ด ปลาเกนแตกละเหงื่อไหลละ อืม ไม่เหลือ เหงื่อเต็มหน้าเลย ไปดูครับใกล้ๆเลยเนาะ อร่อยกว่าปลาทับทิมอีกอะ จะบอกให้ อร่อยมาก ลงท้องครับ อืม เธอเป็นปลาที่ทุกคนมองข้ามเลยซัคเกอร์เอ้ยวันนี้พี่ป๋องอะ มาชิมมากินแล้ว เออสุดยอด สุดยอดปลาก๋วยเตี๋ยวครับถ้าใครมาลองมากิน เสียใจครับคือปลาที่เนื้อดีนี่เอง ขนาดช่อง YouTube สาระตั้มครับ ยังเอาปลาชักเกอร์ไปทำโอมากาเสะเลยครับ ครับปิดฉากครับ ตอนนี้เหงื่อแตก <laughs> น้ำจิ้มมันร้ายครับน้ำจิ้มมันเผ็ดครับพริกขี้หนูสวนใส่ด้วยครับ เพิ่มปริมาณพริกครับ ครับผมวันนี้ปลาป๋องก็ได้มาชิมครับ ปลาชักเกอร์ เป็นปลาที่ทุกคนมองข้ามวันนี้บ่าวป๋องก็ได้มา เพิ่มคุณค่า ให้กับปลาครับเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี พี่ทุกคนครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์ครับกดติดตามกดแชร์ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ I love you bitch มาก